คิดว่ามันน่าจะดีกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีอนาคตที่ไกลกว่าและมีเส้นทางที่น่าจะดีกว่าที่เป็นอยู่
อยากเข้าศึกษาที่โรงเรียนนายสิบครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนลูกผู้ชายนะครับ ที่มีการปลูกฝังเรื่องระเบียบวินัยเรื่องร่างกายนะครับ แล้วก็การปฏิบัติตัวต่างๆ
รู้สึกว่าการมาเป็นทหารนี่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้หลายอย่างครับ ทั้งระเบียบวินัย การใช้ชีวิต การวางตัวอะไรต่างๆมากมายครับ
ครับผมสิบตรีสุนทรอินสังครับ สังกัดปสามพันแปดครับ เมื่อก่อนก่อนที่จะมาเป็นทหารนะครับ ผมทำงานก่อสร้างมาก่อนครับ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวก็คือรับเหมาก่อสร้าง ไม่มีโอกาสได้มาคลุกคลีกับทหารเลย จนได้มาเริ่มมีการจับใบดำใบแดงนี่แหละครับ ก็ได้เริ่มมีการเกณฑ์ทหาร ตอนแรกผมคิดว่าผมกลัวนะครับการเป็นทหาร ก็เลยคิดว่าอาจจะลองเสี่ยงเกณฑ์ทหารดู แต่ว่าตอนนั้นมันก็ด้วยภาระหน้าที่ที่บ้านแล้วก็ครอบครัวยากจนด้วย เราก็เลยคิดว่าอยากจะลองมาหาเส้นทางการเป็นทหารดูสักครั้งว่าถ้าเราเป็นทหารแล้วเนี่ยเราจะมีอะไรดีขึ้นบ้างในชีวิตเนี่ยก็เลยลองสมัครเข้ามาสองปี ตอนเข้ามาครั้งแรกนะครับ ตอนแรกคิดว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเราเรากลัวจากสิ่งที่เราดูในโซเชียลบ้าง ดูในหนังบ้าง หรือว่าเขาเล่ามาบ้างเนี่ยรู้สึกกลัวไม่กล้า แต่ว่าพอได้เริ่มตัดสินใจเข้ามานะครับ พี่ๆที่เป็นทหารเนี่ยเขาต้อนรับดีครับ เขาสอนเราหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เรารู้สึกว่าการฝึกมันหนัก แต่ว่ามันทำให้เรามีวินัยแล้วก็มีระเบียบ ตอนที่ตัดสินใจสอบนะครับ เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะดีกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีอนาคตที่ไกลกว่า และมีเส้นทางที่น่าจะดีกว่าที่เป็นอยู่ เพราะว่าครอบครัวก็ไม่ค่อยมีฐานะ แล้วก็ค่อนข้างจะยากจน ยายเองก็ป่วยด้วยอะไรด้วยเนี่ย ก็คิดว่าถ้ามีสวัสดิการช่วยบ้างก็คงจะดี ก็เลยตัดสินใจลองสมัครเป็นนักเรียนครับ ก็ตั้งแต่ได้มาเป็นนักเรียนรู้สึกว่าเขาสอนเราให้เราเห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเห็น สอนเราให้รู้จักว่าการเป็นทหารเนี่ยต้องเป็นยังไงต้องทำยังไง แต่พอเราได้มาอยู่ตรงนี้แล้วเรารู้สึกว่าหน้าที่ของเรามันมีมากกว่าที่เรารู้ครับ แล้วผมรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นทหารรู้สึกไม่เสียใจ ทำให้ครอบครัวยิ้มแย้มมีความสุข เห็นเราประสบความสำเร็จ
ครับ สวัสดีครับ กับผมชื่อสิบตรีกิติพงศ์จินศรีนะครับ เป็นนักเรียนในสิบทหารบกรุ่นที่ ยี่สิบห้าทับหกสี่ นะครับ เหล่าทหารปืนใหญ่ครับ ก่อนเข้ามานะครับ ผมไม่ได้เป็นทหารเกณฑ์มาก่อนนะครับ หลังจากที่เรียนจบผมได้มีโอกาสไปสมัครสอบทหารพราน ก็ได้ศึกษาในหลักสูตรทหารพรานนะครับ ที่โรงเรียนทหารพรานกองทัพบกนะครับ รุ่นที่สี่ หลังจากที่จบการศึกษาแล้วก็ได้มีโอกาสทำงานออกราชการชายแดนนะครับ ที่จังหวัดน่านนะครับ ครับ หลังจากที่ทำงานได้ประมาณปีครึ่งนะครับ ก็มีโอกาสได้มาสอบนักเรียนนายสิบครับ อันดับแรกนะครับ อยากเข้าศึกษาที่โรงเรียนนายสิบครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนลูกผู้ชายนะครับ ที่มีการปลูกฝังเรื่องระเบียบวินัย เรื่องร่างกายนะครับ ก็การปฏิบัติตัวต่างๆ ให้รู้สึกให้มีระเบียบวินัยขึ้นครับ ก็มีความภาคภูมิใจครับ ได้ทำหน้าที่นะครับของตัวเอง แล้วก็ทำให้ครอบครัวได้มีความภาคภูมิใจครับ
ครับผมนะครับชื่อสิบตรีธนากรด้วงเกิดครับสังกัดกองพันทหารใหญ่ที่แปดครับแรกเริ่มนะครับก็เข้าเรียนมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับเป็นนักกีฬาเซปักตะกร้อของมหาลัยครับแล้วก็หลังจากนั้นพอจบก็รับงานเป็นช่างสกรีนเสื้อครับอยู่ที่กรุงเทพมหานครครับก็เลยสมัครเข้ามาเป็นทหารหนึ่งปีครับหลังจากนั้นก็ได้รับโควต้าในการสอบเข้าเรียนในสิบทหารบกครับตอนแรกก็กลัวนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งใหม่ครับก็จากการได้ดูข่าวต่างๆอะไรมากมายครับก็เริ่มก็มีความกลัวในการเป็นทหารครับเพราะว่าแต่พอได้ลองเข้ามาสัมผัสก็ไม่เป็นอย่างที่คิดนะครับก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากมายครับก็ได้รับสมรรถภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นแล้วก็ได้รับการงานที่มั่นคงนะครับก็รู้สึกว่าการมาเป็นทหารนี่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้หลายอย่างครับทั้งระเบียบวินัยการใช้ชีวิตการวางตัวอะไรต่างๆมากมายครับก็ในปีที่ผมสมัครนะครับเป็นปีแรกที่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยเปิดให้ทหารกองประจำการที่มีรอยสักในร่มผ้านะครับสามารถสอบโรงเรียนสิบได้เป็นครั้งแรกครับเป็นรุ่นแรกก็เลยผู้บังคับบัญชาของผมก็เลยแนะนำให้ไปสอบครับตอนแรกผมก็ใกล้จะปลดครับก็เลยได้ลองไปสอบหนึ่งครั้งครับแล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปเรียนโรงเรียนก็อาชีพทหารก็มีความภาคภูมิใจคือเป็นอาชีพที่มีเกียรติครับแล้วก็สร้างความสุขให้กับคนในครอบครัวครับแล้วก็ได้สิทธิ์รักษาพยาบาลต่างๆให้กับพ่อกับแม่ครับแล้วก็เป็นรู้สึกว่าภูมิใจครับที่ว่าได้เป็นทหารได้ใส่เครื่องแบบของทหารนะครับก็ประมาณนี้ครับ